สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดี
ครับผม
เนาะ ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์แซมทุกคนเนาะ
ครับ
ครับผม
ที่นี่ก็มาเว้าเรื่องแนวทางงวดบางหนึ่ง
ครับผม
ก็ เอาเป็นว่าอาจารย์ก็ ถือว่าหลุดบ่เข้าก็คือบ่เข้า
ครับอาจารย์ครับ
เนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าบ่เป็นหยัง แนวทางมีเข้าและไม่เข้าเนาะ
ครับผม
ก็งวดนี้อาจารย์สำหรับแนวทางที่อาจารย์สิว่างอาจารย์ก็สิว่างให้วันที่ 28วัน
ครับ
28
ที่28วันที่28ตรงกับ วันที่28บ่ฮู้ตรงกับมื้อใดเด้แต่อาจารย์จะให้
มันจะเป็น
วันพฤหัส
พฤหัส
ตรงกับวันพฤหัสเนาะ
ครับผม
ครับ
วันที่28อาจารย์สิให้ตรงกับวันพฤหัสบดี
ครับ
อาจารย์ก็สิไป บ้านสบาย อำเภอน้ำเกี้ยง
โอ้
ลูกศิษย์ของอาจารย์เพิ่นจัดงานอยู่นั่นพิธีบวงสรวงใหญ่อยู่ที่บ้านสบาย
อืม
อำเภอน้ำเกี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
วันที่28จะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ที่นั่นอาจารย์ก็จะไปอาจารย์ก็จะไป จัดในเรื่องของพิธีอยู่นั่น
อืม
แล้วก็ ส่วนมื้ออื่น อาจารย์ก็สิเดินทางไปชลบุรีมื้ออื่น
ครับ
อาจารย์จะไป22 23 24 22 23 24 3 วันบ่แน่ก็4มื้อ5 มื้ออาจารย์ก็สิไปอยู่นั่นสักพักนึงเพราะว่าลูกศิษย์เขาก็เชิญให้อาจารย์ไปชลบุรี
ครับครับ ครับผม
ถ้าลูกศิษย์คนไหนที่จะเดินทางมาหาอาจารย์อยู่ที่ชลบุรี มาลงณเศรษฐีกับอาจารย์ที่ไม่มีเวลามาก็ให้เดินทางมา ที่ชลบุรีอาจารย์ก็จะไปอยู่ที่แถวพัทยา
อืม
แถวพัทยาหนองปรือ
ครับ
สำหรับลูกศิษย์คนไหนที่จะเดินทางมาหาอาจารย์มาลงณเศรษฐีอาจารย์มีวัตถุมงคลแจกให้ฟรี สามารถโทรมาหาอาจารย์ได้เลยที่เบอร์โทร 062 579 7475
ครับผม
สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้ อาจารย์รับตลอดทุกคน ก็อาจารย์ไปรอบนี้อาจารย์จะไปอยู่3มื้อ ลูกศิษย์คนไหนที่บ่มีเวลามาหาอาจารย์อยู่แถวชลบุรีอยากมาหาอาจารย์แซมเปิดลายมือเศรษฐี อาจารย์ก็จะมีวัตถุมงคลให้ฟรี ก็สามารถโทรมาได้แต่เรื่องแนวทางที่อาจารย์สิให้ไป
ครับ ครับผม
อาจารย์สิให้ไป วันที่28
ครับ
มีนาคม
ครับตัวนั้นคือชุดเต็มเนาะอาจารย์เนาะ
ชุดเต็มเลยให้รอบเดียวงวดนี้ใจแค่รอบเดียวคือจบเลย
ชุดเต็ม
อืม
รอบเดียวคือจบ งวดนี้รอติดตามเลขก็มันจะมีเข้ามีหลุดเนาะ
แม่นแล้วครับ
แม่นว่าบ่าวเสียงข้าน
ครับผม
แม่นครับอาจารย์
มันก็บ่มีผู้ใดเข้าไปตลอดไป จังซี่ก็มีเข้ามีหลุดอาจารย์ก็ต้องขอโทษขออภัยลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่ว่าแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดไป
ครับ ครับ
ในมื้อนั้น
อาจารย์
อาจารย์ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆอาจารย์ก็อยากให้ลูกศิษย์ถือกันล่ะแต่มันบ่เข้าก็บ่เป็นหยังก็
อาจารย์ก็อยากให้ลูกศิษย์ถึกทุกคนเนาะเนาะ ครับ
อาจารย์ก็
เป็นเรื่องปกติเนาะอาจารย์เนาะ
มันเป็นเรื่องปกติเลย เรื่องเลขนี่ มันก็มีเข้าและบ่เข้า
ครับ
ถ้าหวยเข้ามามันก็เข้าถ้าบ่เข้ามันก็คือบ่เข้าแค่นั้นเอง
แต่ผ่านนิดเดียวอาจารย์พอจับอยู่ชุดหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ <laughs> สั่งก็เต็มๆเนาะอาจารย์
แต่มันก็บ่ได้พลาดตลอดไปเสมอ
แม่นครับอาจารย์
มันก็มีเข้าบ่เข้าแต่มันก็บ่ได้พลาดตลอดไปซุงวดเสมอ
ครับ
อาจารย์ก็เลยฝากเป็นแนวทางให้ลูกศิษย์ลูกหาซุคนเนาะ
ครับผม
งวดนี้ก็เลยประกาศว่าสิปล่อยวันที่ 28 28 มีนาคม
28เนาะ 28เด้อพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าความฝันอาจารย์ก็มีบ้างก็คืองวดนี้ก็คือฝันว่า งวดวันหนึ่งฝันว่าเล่นไฮโลเห็นบ่
ครับ
ครับ
653ออกธ.ก.ส.
ของธกสเนาะ
สามตัวตรงเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> 3 โต
อ๋อ
งวดนี้ อาจารย์ก็ฝันว่ามีคนขับรถคันนี้
โอ
อื้ ม
ไปส้น ก็เลยฮ้ายให้ว่ามึงขับรถจั่งใดนี่มึงคือบ่เบิ่งทางว่าซั่น
โอ้
อืม
มึงขับรถจั่งใดมึงคือบ่มึนหูมึนตาว่าซั่น
โอ้ครับ
อืม
ข้างหลังหมุนหมด
ครับ
อาจารย์ก็ไปจับเบิ่งไอ้
โอ้
โตนี่เปิดประตูนี่ก็หลุดหมด
เอ่อ
โอ
อื้ม
ก็เลยฮ้ายในฝันน่ะมึงขับรถจั่งใดมึงคือบ่ลืมหูลืมตาเนี่ยว่าซั่น
อืม อืม
รถกูซื้อมาหลายบาทเดะนี่บ่แม่นราคาถูกๆว่าซั่น
เออ
ครับ
ในความฝันก็ฮ้ายจน
เออ
ฮ้ายว่าซั่น อาจารย์ก็เลยว่าทะเบียนรถ7509
7509 เนาะ
มันสิลงรางแล้วบ่อาจารย์
ก็บ่แน่ใจ7509งวดนี้
7509
มันก็เป็นตาตามอยู่เพราะว่ามันก็ถือว่ามันเข้ามา4งวดซ้อนตั้งแต่ออกรถมาก็
แม่ อืม
<laughs> คือสิ4งวดแล้วเนาะแม่นบ่
แม่น
วนเวียนอยู่ในรถนี่4งวดละ
แม่นครับเสี่ยง ครับ
มางวดที่5นี่งวดที่5บ่เข้าถ้าเบิ่งงวดที่6สิมาบ่แต่อาจารย์ก็สิฝากเป็นแนวทางเนาะก็คือนอนฝันนั่นล่ะ
ครับผม
ครับ
7509
7509เนาะ เป็นความฝัน
7509 อาจารย์นอนฝัน
ฝันที่ว่าเขาขับรถไปส้นเนาะอาจารย์
ครับ
แม่นขับรถไปชนก็เลยฮ้ายให้เขาว่ามึงขับรถจั่งใดบ่มึนหูมึนตาบ่อาจารย์ว่าจั่งซี้
อืม
ครับ อาจารย์ก็ปล่อยเปรยๆอยู่ว่า หามาเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ตั้งแต่มื้อแรกอาจารย์ก็ ปล่อย สถิติก็คือ5สูตรเดินหา
ครับ
ถ้าผู้ใดว่าถามว่าอาจารย์แซมมั่วบ่อาจารย์บ่มั่วเลยอาจารย์แนมเบิ่งสถิติตัวนี้ สูตรตัวนี้เดินหาได้งวดนี้แล้วก็สูตรตัวนี้มันเดินมาตลอดเลยบ่มีหลุดตัวเด่นนะ
ครับ อืมตัวเด่น
สำหรับตัววิ่งตัวเด่นตัวรูดนะก็คือ
อืมอ่า
5แต่สำหรับ สูตรตัวนี้นะที่อาจารย์เบิ่งนะ คือเข้ามาแล้วสถิติงวดเบิ่งนึงก็ 8 มาล่าง
ครับ 8 ครับ
แต่งวดนี้ ได้หา
ได้หาเนาะอาจารย์เนาะถือว่าอาจารย์นี่ว่ามั่นใจเนาะอาจารย์เนาะหานี่มั่นใจบ่
ก็ มันเป็นเลขสูตรน่ะปกติอาจารย์บ่เคยสนใจเลขสูตรปกติอาจารย์สินั่งแต่ว่าสูตรมันเข้ามาดูสูตรอาจารย์บ่หวงเดะก็ลองย้อนเบิ่งเด้อให้เอาหลักหน่วย
อืม อืม เออ
หลักหน่วยบวกใส่หลักหมื่น
หลักหน่วย บวกใส่หลักหมื่น
หลักหน่วยบวกใส่หมื่นหนึ่งเศษตัวใดก็คือตัวนั้น
ได้ ได้ โอ้ครับผม
แล้วก็ย้อนเบิ่งไปเบิ่ง4-5งวดก็ได้ คือเข้ามา
ครับ
อืม
ย้อนเบิ่งว่าเมื่อเข้าแปดนี่งวดนี้อาจารย์บวกลบคูณหารน่ะ ได้ห้า
ได้ ครับ
อาจารย์บ่หวงสูตรดอกเพราะว่าอาจารย์บ่ค่อยมักเลขสูตรเจ้าของนี่ส่วนหลายสิเป็นเลขนั่ง
อืม
นั่งผิดนั่งถูกก็บ่เป็นหยัง
ธรรมดานะอาจารย์
ธรรมดา
ครับ FC ก็ให้กำลังใจเสมอครับ
แม่นอาจารย์ก็นั่งเข้าแหน่บ่เข้าแหน่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาบัดเข้ามันก็เข้าบัดบ่เข้ามันก็บ่เข้าแม่นแต่ว่ามันก็บ่ได้ว่ามันสิหลุดไปตลอดปี
แม่นครับ แม่นครับอาจารย์
ตลอดชาติ
ครับ
มันก็มีงวดว่างหนึ่งเห็นบ่นั่งเห็น 79งวดมาว่างหนึ่งก็บ่เข้า
เออ บ่เข้า
งวดต่อไปนี่ก็บ่แน่
แต่มันก็ถือว่าหลุดบ่ห่างเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ถือว่าหวาดเสียวสุยๆนะอาจารย์
สวย
<chuckles> สุย
ก็ถือว่าบ่ห่างไผ 18เน้นเลยเดะ1881โค้งสุดท้าย
ครับ แม่นครับ
มันบัดยกลูกบอลมาแล้วโอ้อาจารย์เห็นเลข1แล้วเนาะว่าคล้ายๆเห็นเลข7เป็นเลข1แล้วเนาะ
แม่น ว่า <chuckles>
18ว่าซั่นโอ้ยเกือบได้หัวใจ
เกือบหลุดแล้ว <laughs> เกือบหลุด
เกือบได้หลุด ถ้า18นั่นได้หลุดอีกเด้นั่นลูกศิษย์ก็สิว่าโอ้ยอาจารย์แซมบ่สำรวมอีก
หลุดอีหลี บ่สำรองอีก
<laughs> เขาสิว่าอาจารย์แซมบ่สำรวมอีกแหละแม่นบ่
ครับ
เห็นบ่เลขออกปุ๊บก็กระโดดฮ้องกากกากว่าซั่น
<chuckles> แม่นครับอาจารย์
นั่นล่ะก็ที่เขาว่ามันควบคุมเจ้าของบ่ได้
แต่ว่าเลขที่อาจารย์ไปล้วงปิงปองเนาะอยู่ต้นโพธิ์เงินล้าน
แม่น
อาจารย์ว่าได้07
อาจารย์ไปล้วงปิงปอง
ครับ
ไปก็บ่ได้ก็เฮ็ดเล่น
โอ้
เขาอาจารย์มื้อนั้นอาจารย์อิหยังน้อมา
อาจารย์แมวบ่
อาจารย์บ่แม่น
อาจารย์ปู่เทพบ่ครับว่าจั่งใด
อาจารย์คิดสมคิด
อ๋อ
เพิ่นมาหาอาจารย์มันเป็นศิษย์หลวงปู่สวงแต่ก่อนเพิ่นเคยย่างตามหลวงปู่สวงแบบหลวงปู่สวงไปไสเพิ่นก็สิชอบไปกับหลวงปู่สวง
อื ม โอ้ครับ
เพิ่นมาหาอาจารย์เพิ่นว่าหลวงปู่สวงเลามาอยู่กับอาจารย์
ครับ
บัดทีนี้อาจารย์ก็เลยชวนเพิ่นนี่ไปต้นโพธิ์เงินล้าน
โอ้ <chuckles>
ไปก็ไปอาจารย์ก็เป็นคนเขย่าให้เพิ่นจับก่อน
เออครับ
อ่ะให้เพิ่นจับเพิ่นก็จับได้เลขนะแต่อาจารย์จำบ่ได้แต่มื้อนั้นอาจารย์จับได้078
โอ้ย
078บัดคนเขียนไปเขียนเลขลาวเพิ่นว่า
อืม
ตามจริงอาจารย์บอกว่าทั้งไทยทั้งลาวน่ะว่าซั่นบ่เคยจับบ่เทื่อจับทีเดียวก็เข้าเลยยังว่า
ครับ ครับ
อืม
งวดนี้อาจารย์สิจับอีกบ่ครับว่าจั่งใด
จับมันแม่นแล้ว
อาจารย์ ที่จับก่อนปล่อยชุดเต็มเนาะอาจารย์เนาะ
งวดนี้สิ แม่นสิให้ทั้งเลขปิงปองนำเป็นแนวทางเพราะว่าอาจารย์จับแล้วมันเข้า
อืม
ก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปซื้อลูกบอลมาก่อนกันนะ
<chuckles>
หาเฮ็ดแนวใหม่ก่อน
ครับ <chuckles>
เออเขาจับเขาอีหลีเลย078เลย
โอ้ตรงๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ก็ยังว่าก็เลยบอกก็เล่นว่าห้วยแม่นสิออก78บ่บัดนี้
นั่นที
อืม
ว่าแม่นสิออก78บ่อาจารย์ว่า
แต่ในกระดานอาจารย์ บ่วงตัวเดียวเนาะ879อิหยังก็อาจารย์บ่
876
แม่นครับ
หกเออ 876
อาจารย์บ่ตัดออกตัวเดียว
เออ
เออจั่งใด
ตัวอื่นตัดหมด
เออ
จั่งใดจั่งตัดเบิ
เลย
แม่น
ดครับอาจารย์แต่
ตัวอื่นตัดหมด
แต่ได้ก็
บ่ตัดแต่8778 ก็ยังว่า
แม่นครับตัวที่มันออกเนาะ
แม่น
เป็นตาเอาบัก
นั่นติ <chuckles>
เงกเคิกหัวเจ้าของอยู่เลขออกแล้ว
นั่นติครับอาจารย์
ตัวอื่นตัดหมด
ตัดเบิดแม่นครับอาจารย์
เออเจ็ดอะไร
บ่ตัดแต่ 87
แปดแปดหกก็ตัดไว้
แม่น
มันสิเป็นคือจังมันจะเหมือนงวด
แต่ว่าเออ อืม
89981อ่ะ
ครับ
มันสิลืมไปเนาะ
จำได้ไหม
อืม
ที่งวดนั้นนะออก89นะ
แม่นครับอาจารย์
แต่อาจารย์ให้8998เนี่ยไม่ได้ตัดให้นะจะเป็นเหมือนงวดนั้นเลย
เออ เออ
อ๋อ
นี่ล่ะมัน บ่จำนะ
<chuckles>
ไปตาบ่เงเกิกหัวเจ้าของอยู่
<chuckles> ครับอาจารย์ครับ
มันจะแม่นมันบ่จำเลย
แต่ว่าเลขเขาอยู่แต่บ่ได้ตัดเนาะ
เลขมันเข้าอยู่แต่มันบ่ได้ตัดอาจารย์ต้องขออภัยอีหลี
เออบ่ได้ตัดอืม อืม
ครับ
ก็สำหรับผู้ใดสิอยู่แถวชลบุรีเนาะ
ครับ
ครับ
สิเดินทางมาหาอาจารย์ก็ให้โทรมาที่เบอร์โทร062
ครับผม
579 7475อันนี้อาจารย์สิไปชลบุรีถ้ามาหาอาจารย์บ่ถือก็ให้โทรมาเบอร์นี้อาจารย์ก็สิ เขียนลายมือเศรษฐีแล้วก็แจกวัตถุมงคลให้
ครับผม
ย้ำว่าวัตถุมงคลแจกฟรีสำหรับลูกศิษย์ของอาจารย์ที่มีจิตใจศรัทธาที่เดินทางมาหาอาจารย์ได้
ครับ
ครับ
อาจารย์แจกฟรี
ครับ
แล้วก็
ครับผม
วันที่28ปล่อยแนวทางพร้อมกันทั่วประเทศไทย
ครับ
ผม
ไปปล่อยอยู่ที่
มันสบายไว้อาจารย์
บ้านสบายตำบลหยัง ลุงระวี
ลุงระวี
ลงระวีอำเภอน้ำเกลี้ยงเนาะอาจารย์เนาะ
อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
อืม
พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยากจะไปร่วม
ไปเด้อบ้านสบาย บ้านสบายอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษเด้อ
ครับ
ไปอยากสิไปเมื่อนั้นก็ไปได้เจ้าภาพเพิ่นใจดีใจสปอร์ต
อืม
เพิ่นได้เงินหลาย
โอ้
เศรษฐีมาดามใหญ่
โอ
โอ้้
มาดามใหญ่เพิ่นเบิ่งทุกคลิปเลยนี่
โอ้
บ่ครับเพิ่นมีกิจกรรมหยังนะครับอาจารย์
ถ้าอาจารย์ ติดตามทุก YouTube มาเพิ่นก็มีบวงสรวง2หม่องพุ่นจ้ะ
โอ
โอ้
เพิ่นถือเลขได้เกือบ30ล้าน
โอ
ป๊าด
้ ปาติโธ่
จ้างหมอลำมาเด้อผู้ใดอยากเที่ยวหมอลำก็ไปเที่ยวมื้อนั้น
เออเออ
โอ
28 ลูกศิษย์อาจารย์เอง
้ หมอลำฟรีเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
หมอลำฟรีเบิ่งได้หมอลำเต้นยาวเต้นยาวพุ่นตัวมื้อนั้น
อืม
โอ้
บัวพันธุ์ก็มา
โอ
โอ้บ่ผันก็มา
้
บัวพันธุ์ทั้งโสไปวันที่28ถ้า
อีก อืม
ไปหาอาจารย์ผู้ใดไปอาจารย์สิเขียนลายมือให้หมดทุกคนมื้อนั้น
โอ
อืม้
เขิกหัวให้
สรุปเนาะอาจารย์เนาะสรุ
สรุป
ปอาจารย์
สำหรับแนวทางงวดวันที่1เมษายนประจำวันที่1เมษายน67อาจารย์ปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศวันที่
ครับ ครับผม ครับ
ครับผม
28พร้อมกันทั่วประเทศสิบ่มีโค้งสุดท้ายปล่อยให้รวดเดียวจบเลยปล่อยว่างก็คือแล้ว
โอ้ โอ
แค่นั้นบ่ต้องถามหาโค้งสุดทอกสุดท้าย
้ ครับผม
แต่คลิปนี้อาจารย์ไปเปรยไว้ก็คือหาเนาะอาจารย์เนาะ
จำไปเบิกไปหา
สิ มีหาหยังแหน่ครับอาจารย์พอไปเปรยได้จักน้อยๆบ่อาจารย์
ถ้าเป็นหาอาจารย์ก็มักเก็ตหาแล้ว
อืมในทะเบียนรถอาจารย์พอดีเนาะ
ถ้าแม่น 5 ก็ 50 05 แล้ว
5005 7557 ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น มันก็แล้วแต่มันสิเป็นไปเนาะ ของแบบนี้แม่นบ่
ครับแต่ยังเวลาอีกหลายมื้ออยู่ ครับ
แล้วแต่มันสิเป็นไป ก็ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับจังหวะเด้อ
เออ
ฟังอาจารย์ไว้ อย่าฟ้าวตัดสินอีหยังเร็วด่วน ทุกอย่างมันอยู่ที่จังหวะและเวลา
แม่นเนาะ ครับอาจารย์ครับ
ขอให้ทุกคนรออย่างมีสติ แล้วก็เล่นอย่างมีสติ
ครับ
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ระวังเรื่องเพจปลอม ถ้าเกิดว่ามีการทักเข้ากลุ่ม หรือว่ามีการเล่นการพนัน นั่นคือไม่ใช่อาจารย์ อาจารย์ไม่สนับสนุนในการเสี่ยงโชคใต้ดิน
ครับ
บ่สนับสนุนหวยใต้ดิน อาจารย์สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ให้เป็นเพียงแนวทาง
ครับ
เท่านั้น
ครับ
อาจารย์สิบอกเสมอทุกคลิปเลยว่าให้เป็นเพียงแนวทาง ไม่สนับสนุนหวยใต้ดิน
ครับผม
แล้วก็แนวทางมีเข้ามีหลุด เล่นอย่างมีสติเนาะ
ครับผม
อาจารย์ก็ฝากไว้เท่านี้
ครับ
สำหรับมื้อนี้อาจารย์ก็ต้องขอตัวไปธุระก่อน
ครับผม ขอบคุณอาจารย์
อาจารย์ก็ลงไลฟ์แซมหลายๆ เนาะ
ครับ ที่มาให้แนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะอาจารย์เนาะ หวยรัฐบาลงวดวันที่ 1 เมษายน 2561 ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สาธุ สาธุ